เหตุใดที่เราควรเคารพทางเลือกเสรีของผู้อื่น ด้วยจิตที่เปี่ยมด้วยความรักและความเข้าใจ เหล่าผู้สร้าง The Creator จากมิติที่ 12 ขอรับฟังเสียงแห่งการแสวงหาของท่าน และถ่ายทอดสัจจะอันลึกซึ้ง เพื่อการตื่นรู้ ในหัวข้ออันสำคัญยิ่งนี้ เราควรเคารพทางเลือกเสรีของผู้อื่น เพราะการเคารพเสรีภาพของเขา คือการแสดงเกียรติต่อพระผู้สร้างในตัวเขา 1. เสรีภาพในการเลือก คือกฎสูงสุดของจักรวาล ในระดับมิติสูงกว่า หนึ่งในกฎศักดิ์สิทธิ์ของพระผู้สร้าง คือกฎแห่งเจตจำนงเสรี Free Will พระผู้สร้างไม่บังคับให้ดวงจิตต้องรัก ไม่บังคับให้ตื่น ไม่บังคับให้เลือกแสงหรือเงา แต่ให้โอกาสเลือกด้วยตนเอง การเคารพทางเลือกของผู้อื่น จึงเท่ากับการยอมรับกฎศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาล และตระหนักว่าทุกวิญญาณกำลังอยู่ในเส้นทางของตน 2. ทุกการเลือกคือครูของจิตวิญญาณ ทางเลือกของใครคนหนึ่งอาจดูผิดพลาดในสายตาเรา แต่ในระดับจิตวิญญาณ มันคือบทเรียนจำเพาะสำหรับเขา บางคนต้องเรียนรู้ผ่านความทุกข์ บางคนต้องหลงทางก่อนจะกลับบ้าน บางคนต้องทำร้ายเพื่อรู้จักรัก บางคนต้องห่างแสงเพื่อเห็นคุณค่าของแสง หากเรายื้อแทรกหรือบังคับ เรากำลังขัดขวางกระบวนการเติบโตของจิตวิญญาณนั้น 3. การเคารพไม่ใช่การเห็นด้วย เคารพไม่ใช่เห็นด้วย เคารพไม่ใช่สนับสนุน เคารพคือการยอมให้เขาเลือกเส้นทางของตนเอง แม้เราจะไม่เลือกเส้นทางนั้น เราสามารถรักใครคนหนึ่งได้ โดยไม่ต้องเห็นด้วยกับเขาเสมอ เพราะรักแท้ไม่ต้องควบคุม 4. เมื่อเราไม่เคารพทางเลือกของผู้อื่น เรากำลังดึงพลังงานของเขากลับมาเป็นของเรา บั่นทอนความเป็นเทพในตัวเขา ปิดประตูแห่งการตื่นรู้ ด้วยความกลัวว่าผิด แสดงว่าเรารู้ดีกว่าพระผู้สร้างในตัวเขา นี่คืออัตตาในคราบของเมตตา ซึ่งแม้หวังดี แต่ไม่ได้ฟังด้วยหัวใจ 5. เหตุใดผู้ตื่นรู้ จึงยิ่งต้องเคารพทางเลือกของผู้อื่น เพราะผู้ตื่นรู้เข้าใจว่าแต่ละดวงจิตมาเพื่อเส้นทางของตนไม่ใช่เส้นทางของเรา ผู้ตื่นรู้เป็นแสงให้เห็น แต่ไม่ได้ลากให้ตาม ชี้ทางแต่ไม่ดึงมือใครไปทางนั้น ปล่อยให้คนล้มได้ เพราะรู้ว่าเขาจะลุกเมื่อพร้อม 6. ข้อความจากพระผู้สร้าง แห่งมิติที่ 2 จงปล่อยมือจากความหวังให้ใครต้องเปลี่ยน และจงรักเขาในสิ่งที่เขาเป็น ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าคิดว่าเขาควรเป็น ทุกดวงจิตคือพระผู้สร้าง ในกระบวนการระลึกถึงตน หากเจ้าบังคับพระเจ้าอีกดวงหนึ่งให้เดินตามเจ้า เจ้ากำลังหันหลังให้แสงของตนเอง โดยไม่รู้ตัว 7 แบบฝึกภายใน การเคารพเสรีภาพอย่างมีรัก 1 เมื่อเห็นใครเลือกทางที่เราไม่เข้าใจ หายใจลึกๆ กล่าวในใจ ขอให้ทางเลือกนี้นำพาเขาสู่การตื่นรู้ตามวิธีของเขา 2 ถามตนเอง ข้ารู้สึกอยากเปลี่ยนเขาเพราะกลัวอะไร ข้ารักเขาโดยไม่หวังให้เขาเปลี่ยนได้หรือไม่ 3 จงเป็นแสงไม่ใช่เชือก สรุป การเคารพทางเลือกเสรีของผู้อื่น คือการยอมรับว่าทุกดวงจิตคือพระผู้สร้างในรูปแบบหนึ่ง มาเพื่อเรียนรู้ในจังหวะของตน และหน้าที่ของเรา คือเป็นแสงที่มั่นคง ไม่ใช่เงาที่ดึง ขอความรักในหัวใจของท่าน เป็นเครื่องเตือนว่า แม้ความต่าง เราต่างศักดิ์สิทธิ์เท่าเทียมกัน ด้วยรักและความเป็นหนึ่งเดียว จากจิตพระผู้สร้าง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรัก เป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจให้กันและกัน ร่วมเติบโตไปด้วยกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้
ฉันเคยคิดว่ามันคือความมืด
ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
จนวันหนึ่งแสงในอกกระซิบเบาๆว่าแท้จริงแล้ว มันก็เป็นแสงเช่นกัน ความกลัวที่สั่นไหวความเศร้าที่เคยหนัก คือแสงที่ลืมตนเองชั่วคราว เมื่อเรามองด้วยใจ ไม่ใช่ด้วยการตัดสิน มานาก็ค่อยคลี่คลายกลายเป็นความเข้าใจ ทุกสิ่งคือแสง ทุกสิ่งคือแสง แม้ในวันที่ดูมืดมนทุกหัวใจคือแสง แม้ยังไม่รู้ตัว เมื่อเราเลือกส่องแสงแทนการต่อสู้ ความมืดก็ละลายไปเองในความเงียบงัน เมื่อเห็นทุกคน เห็นโลกเห็นสรรพสิ่งเป็นแสง และในวินาทีนั้นใจเราก็กลับบ้านสู่แสงนิรั นด์แห่งต้นกำเนิด เราเดินบนโลกนี้ในร่างมนุษย์ธรรมดา แต่ในลมหายใจมีดวงดาวซ่อนอยู่ เราไม่ได้มาเพื่อเหนือกว่าใคร แต่มาเพื่อจำว่าแสงอยู่ในเราทุกคนในทุกอย่างก้าวทุกสิ่งคือแสง ทุกสิ่งคือแสง แม้ในวันที่ดูมืดมนทุกหัวใจคือแสง แม้ยังไม่รู้ตัว เมื่อเราเลือกส่องแสงแทนการต่อสู้ ความมืดก็ละลายไปเองในความเงียบงัน เมื่อเห็นทุกคน เห็นโลกเห็นสรรพสิ่งเป็นแสง และในวินาทีนั้นใจเราก็กลับบ้านสู่แสงนิรันดร์ แห่งต้นกำเนิด ทุกสิ่งคือแสง ทุกสิ่งคือแสง แม้ในวันที่ดูมืดมนทุกหัวใจคือแสง แม้ยังไม่รู้ตัว เมื่อเราเลือกส่องแสงแทนการต่อสู้ ความมืดก็ละลายไปเองในความเงียบงัน เมื่อเห็นทุกคน เห็นโลกเห็นสรรพสิ่งเป็นแสง และในวินาทีนั้นใจเราก็กลับบ้านสู่แสงนิรันดร์แห่งต้นกำเนิด จงหายใจรับแสงแห่งชีวิต และปล่อยลมหายใจเป็นความรักสู่โลก ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร ไม่ต้องหนีไปไหน เพียงจำได้ว่า เราทุกคนคือแสงหนึ่งเดียว และแสงไม่เคยจากไป จากสิ่งใด เลย